No, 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 no.
เอาแล้วหัวคองซ้ำโอ้ยกินยายดีอันบอกของนะได้เดือนสี่นี่ก็หนีปะกันแล้วเฮาเดือนสี่นี่จะเอาเมียปะแล้วงัวเถิกแม่นเฮ็ดมาเพียสมูกินบ่แม่นงัวแม่ดอกมาเคียนงัวนี่โอ้ใช้ได้ลูกไม่ใช่บ่ได้ลูกหลานนั่นโอ้โหโอ้โหโอ้โหลูกเป็นเด็กบ้านๆเป็นเด็กเลี้ยงงัวจิตใจกระซัวเลี้ยงงัวคนเดียวกินกินกินยาหั่น
จ๊ะเอ๋โอ้ยตื่นมานี่เว้ยเฮ็ดหยังอยู่เว้ย
โอ
เฮ็ดหยังอ้ยู่
คือหัวใจเขาเป็นวิน
โอ้บ่ปานนั้นติ
ตายแล้วเคียนงัวดีๆมาเจอกัน
โอ้ โอ้ยขอโทษโทษโอ้เป็นไรดอกโอ้ยงัวเจ้าบ่นี่
งัวคอยแล้วนี่
โอ้งามเนาะสีขาว
ตัวนี้แหละเดือนสี่เดือนสี่
โอ้เฮ็ดจังได๋เดือนสี่
แต่งงานงัวตัวนี้แหละ
โอ้เอาเมียอยู่บ้านไหนเว้ยเฮ้ยเว้ยจะเช่าเมียอีหลีบ่
เอาแหละ
เฮ้ยคิดดีแล้วว่าเช่าเมียลูกเอาเต้าไหน
เฮาก็คิดอยากมีครอบครัวเฮือนซ่านนี่แหละอยากออกจากพ่อจากแม่ว่าซั่นซะพ่อแม่ก็เฒ่าแล้วเฮาก็เฒ่าแล้วเครื่องคนเครื่องผีเฮาก็อยากมีครอบครัวเฮือนซ่านอยากมีลูกมีเต้าเฒ่าไปคันลูกบ่เบิ่งไผสิเบิ่งเฮาเฮามีลูกมีเต้าก็ลูกเต้าเบิ่งแยงเวลาเจ็บไข้ป่วยโซอีสังกันว่าเฮาอยู่ซื่อเป็นโสดเป็นหยังนี่ก็เฮาสิบ่มีคนเบิ่งแยงเฮาเอ้ยน้องก็เขาก็กุ้มเขาเองนั่นแหละเนาะเฮาบ่มีเงินมีคำดอกเออแต่ว่าเฮาก็อยากเฮ็ดอยากสร้างนี่นะอยากมีเฮือนมีซ่านนี่แหละสิเอางัวตัวนี้แหละไปแต่งนี่
โอ้
เมียก็อยู่ใกล้อีหลีนะข่อยอยากข่อยสิบ่ได้มายามบ้านซ้ำข่อยอยากข่อยสิ
แล้วว่าตัวนี้นะมันไก่
เป็นผีอยู่พุ่นเลยก็บ่จักเออเพราะว่ากันอยู่ต่างประเทศเนี่ย
โอ้
เอาใกล้ไดสิ
ไก่เนาะเอาไก่โอ้
ว่านี่นี่ล่ำลาพาจากันเว้าปากภาษาอังกฤษสิกันนี่ปากภาษาอังกฤษ
โห ปากภาษาอังกฤษจะได้เว้ยเจ้าเก่งปานนั้นเนาะปากภาษาอังกฤษเนาะ
จะบ่ฮู้อีหลีว่าว่าปากภาษาอังกฤษเป็นแนวใดกันนี่นี่คือกันแล้วกับปากเฮาปากภาษาอังกฤษก็คือกันนั่นแหละนี่
แฮะ
เออซบมันบ้านเบ้อกันนี่แหละเฮ็ดจังซี่
โอ้โกยคิดว่าปากแนวใด
ข่อยเฮียนเฮียนเฮียนสูงเลยข่อย
โอ้แต่สูงจะได้
เฮียนอยู่ป้ายบักพร้าวบนข้าวแต่เก่าข้าวเป็นทหารปบซบปบเสือยิงกันอยู่ต่อบักพร้าวอีแม่
โอ้ โอ้โกย
ตายแล้วเขาว่าเออเห็นหน้าตาขี้เล่นี่นี่นี่
โอ้
เมียสองเลยนะบ่าวจะนี่
โอ้โหสอง
เมียสองลูกลูกแปด
ฮะ
ข่อยข้าวแต่เก่ามันบ่ทันมีรถมีล้อเนาะข้าวแต่เก่านี่
โอ้โกย โอ้แม่นแล้วข่าวนั่น
เขาขี่ม้าไปลินเด้ข่อยขี่ม้าไปลินนำผู้สาวเขาแต่เก่าเนาะ
จ้าจ้าจ้า
ไปใช้กันย่างดอกไปปากเซ่สารวันย่างหมด
โอ้ย่างแล้วข่าวนั่นรีนะ
มันบ่คือสมัยเดียวนี้สมัยมันเจริญแหละเออเว้ากันง่ายๆมีบัตรพอกบัตรพักเข้าหันนะโอ้ยผ่านกันอยู่บ้านน้ำแก้วสิว่าเอาก้นเลิก
แม่น <laughs>
ເອີ
ໂອ້ໂກ ຄາວນັ້ນແມ່ນລີແຫຼະ ລີແຫຼະນະບ່າວ.
ມັນບໍ່ຄືດຽວນີ້ ມັນມີບ້ານພັກບ້ານພັກຫັ້ນນະ.
ມັນນີ້ດຽວນີ້ມັນສະບາຍ ແລ້ວ ດຽວນີ້ສະບາຍ ບ້ານເມືອງເຂົາຈະເລີນນະ ເຮັດຫຍັງກໍສະບາຍ ໄປທາງໃດ ຂີ່ລົດຂີ່ລາງ.
ສັງຄົມ ເປັນທະຫານສາມປີໂຕນມາ.
ໂອ້
ໄດ້ຂັບລົດຊ້ານີ້ຍິງຍົນນີ້ຕົກ.
ໂອ້
ຕົກ.
ໂອ້
ເອົາເຍາະລົດເພິ່ນ.
ໂອ້
ຍົນລະກະແຕນີ້ ຈັກບໍ່ລະກະແຕ?
ບໍ່ແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ລະກະແຕແຕ່ເກົ່ານີ້ ໂອ້ຍ ຄົນແບບ
ໂອ້
ຮຶກຂັບແອບນີ້ ໂອ້ຍ ຂ້ອຍ
ໂອ້ ເນາະ
ເອີ ໂດດລົງແຕ່ຍົນລະກະແຕ ບັກສູງບໍ່ຕາຍ.
ໂອ້
ຂໍ້ທົບຂໍ້ບ້ຽວນີ້ ບິດກັບຄືນຂໍ້ນີ້.
ໂອ້ ໂອ້ຍ
ຂ້ອຍນີ້ແຫຼະນີ້ ຂ້ອຍກິນເງິນເຈ້ຍດອກເກົ່າແຕ່ເກົ່ານີ້.
ອໍ ເງິນຊ່ວງນັ້ນມັນມີແຕ່ວ່າເປັນແບບເຈ້ຍນະ ແບບນັ້ນ ເງິນລຽກເງິນລຽນຫຍັງກໍມີ
ເງິນເດືອນ ຄືວ່າເງິນເດືອນສູງດຽວນີ້ນີ້ ໂອ້ ຂ້ອຍລວຍແລ້ວດຽວນີ້.
ແມ່ນແຫຼະ ແມ່ນແຫຼະ.
ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ມາລ້ຽງງົວແບບນີ້ດອກ.
ໂດຍ ໂດຍ ແມ່ນແຫຼະ.
ເອີ ອັນນ່າ ແຕ່ວ່າ
ໂອ້
ໃຫ້ນ້ອງນຸ່ງເຂົ້າໃຈ ຄາວແຕ່ເກົ່າວ່າ ຂ້ອຍຝຶກຝົນຫຼໍ່ຫຼອມຕົວເອງ ຂ້ອຍໄດ້ມາສ່ຳນີ້ ຂ້ອຍກໍມີຊີວິດລອດສູ່ມື້ນີ້ ຂ້ອຍຜ່ານລູກປືນມາສາມລູກພຸ້ນນີ້.
ອັນນີ້ວ່າ ໂອ້
ສອດເອິກເປັນຮູຈົງປົງນີ້.
ໂອ້
ນີ້ເດ້ ນີ້ລູກປືນນີ້.
ໂອ້
ຍັງເປັນຮອຍ.
ໂອ້
ໂອ້ຍ ລູກປືນສອດຫຼັງເຂົາ.
ໂອ້
ນີ້ວ່າບໍ່ມີໝໍຫຍິບໝໍຫຍັງ ຄືແຕ່ເກົ່ານີ້ ນີ້ ເຂົາວ່າດຽວນີ້
ພັນເຂົ້າເລືອດບໍ່ອອກ ເຂົາວ່າປານນັ້ນ.
ພັນເຂົ້າເລືອດບໍ່ອອກ.
ໂອ້ ບໍ່ແຕກຊ້ຳເນາະ.
ກະສອບເຂົ້າສານສີ່ຫ້າອັນນີ້ ພັນເຂົ້າເລືອດບໍ່ອອກ ບໍ່ມີດອກ ມີແຕ່ເຂົ້າເຫ່ຍຈວດໆ.
ໂອ້ ໂອ້ຍເນາະ ໂອ້
ຂ້ອຍເວົ້າຄວາມຈິງ ແບບໜ້າຕາແບບວ່າ ຕະຫຼົກຢູ່ ແຕ່ວ່າຕົວຈິງຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຕະຫຼົກກັບເຈົ້າເດ້.
ແລ້ວ
ໜ້າຕາເວົ້າຕະຫຼົກ.
ໂອ້ ງົວໄປແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ຕາຍແລ້ວ ງົວກໍໄປແລ້ວພຸ້ນ.
ພຸ້ນ ງົວຈະໄປແລ້ວ.
ໂອ້
ແດດແດດໄວ້ ເມືອໄປນຳບ່າວໄປ.
ເມືອບໍ່?
ເອີ ເມືອກິນເຂົ້າອີກ ຫິວ ຫິວເຂົ້າແລ້ວ.
ຂ້ອຍກໍບໍ່ທັນກິນເຂົ້າເພນ.
ໄປ ເມືອ ເມືອ ເອີ ແດດ ໄປ ເຮົາຍ່າງເມືອ ລູກຂໍຢູ່ທາງນີ້.
ນັ້ນນີ້ ຮອດ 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 ໂອ້ຍ ຮອດ
ເຮີ້ຍ ມາພີ້ຕິ
ຕີນນີ້ນ້ຳເລິກ.
ບໍ່ເລິກດອກ ລົງມາ ລົງມາ.
ໃຜຊິຫານລົງ?
ລົງມາ ມັນບໍ່ເລິກດອກ.
ໂອ້ ເບິ່ງເຈົ້າພຽງຄໍ.
ບໍ່ ບໍ່ເລິກດອກ ນີ້ເລິກ.
ໂອ້ ເຊົານາ.
ບໍ່ເລິກ ບໍ່ເລິກ ມາເລີຍ ມາ.
ໂອ້ ບໍ່ນາ.
ມັນບໍ່ເລິກດອກ.
ໂອ້ ເຊົານະ ຈານະ.
ມານີ້ມັນບໍ່ເລິກ. ໂອ້ ຕາຍເລີຍ ບໍ່ເລິກດອກ.
เอ้า ใช่ละ ขึ้นพอแล้ว หมูกู ไม่ใช่แล้ว ไอ้คักมันนี่ มันก็มีพ่อมีแม่ไป ตายกูมันนี่ หมูกูเออตายคักมันนี่ ไม่ใช่ละ เออเออ หมูคอย หมูคอย หมูคอยอยู่ใช่แล้วหมูคอย ตายแล้ว
ผีมาผีมาตอนก่อนกับผีมากันงัวกับงัวกับงัวกับแบะ
หมูคอยใช่แล้ว
มั่วแม่
ลูกตามโลก
หมูคอย เฮ้ย
ปันกันเด้อลูกมั่วเด้อ
เฮ้ย
เฮ้ย ไปไปไหน
ไม่ยังครับ
หาหมูคนนี้
ไปไปไหน
ให้ไปไหน
หมูคอยจมน้ำ
มั่วมั่วยังสั่น
เฮ็ดไปไหน
นี่อยู่นี่จมน้ำเห็น
โว้ยบักอีแม่มึงบักอีแม่มึง
ช่วยได้ช่วยได้ฮันช่วยนี่ โตโตโต
ตายแล้วหมูคอย
โอ้เห็นไหมพวกสูโอ้ย
เห็นบ่ บ่เอาแล้วไว้ลงใส่กัน หมูคอย
โชคช้าช้าโชคนะ
เห็นแต่ขี้มันไว้เห็นแต่ขี้
โอ้ ย
เลิกเขา
มัน
ตายแล้ววันนี้ผมเห็นแล้ว
เฮ้ยหาเลาะแถวนี้เด้อ คอยหาเลาะแถวนี้เด้อคอยเด้อ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ยแม่นละบ่นี่ แม่นแล้วนี่เฮ้ย แม่นหมู่เจ้าบ่นี่เว้ย เฮ้ยแม่นบ่นี่
พี่พี่โอ้ ยหมูคอย
กันแน่นี่ มาเบิ่งเบิ่งนี่เว้ย แม่นบ่นี่โอ้ย เบิ่งเบิ่ง
เฮ้ย
แม่นนี่บ่
แม่และลูกผู้เฒ่านี่นะลูกผู้เฒ่า
แม่นบ่นี่หำ
แม่นแล้วหมูคอย
ลูกผู้เฒ่าลูกผู้เฒ่า
เอาเอาไปสิให้หำเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ลูกผู้เฒ่าเลี้ยงงัว
เอาขึ้นเอาขึ้น
ลูกเออตายครับนี่
เอาขึ้น
อ๋อ
เอาขึ้นเลย
ตาย ห้ามขึ้นซอยนี่ห้ามขึ้นซอยนี่
มาไป
โอ้ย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 เจ็บโอ้ยเฮ้ย
ลุยแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตายแล้ว
ตายแล้ววันนี้ตาย
แล้ว
เดี๋ยวได้บ่ดิหมูจะตายแล้ว
โอ้ยได้หมดแล้ว ฮะ
โอ้ยหมูควายเฮ้ย
ไปแล้วไม่ใช่
สองสาม หนึ่งสอง หนึ่งสอง เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
ตายไว้
ต้นแถวเว้ย
เอาไปท่านตาย ตายรอนมั้ง ตายแล้วแล้วดิ